สวัสดีครับเนี่ยครับ บรรยากาศวางหมุดตอกเสาเข็มนะครับ วางหมุดตอกเสาเข็ม เขื่อนป้องกันตลิ่งห้วยขยุง ตำบลลุง อำเภอกันทรรักษ์ จังหวัดศรีสะเกษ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  นี่นะครับบรรยากาศ เขื่อน ห้วยขยุงครับคลองห้วยขยุงห้วยห้วยห้วยขยุง ตอนนี้ระดับน้ำมัน ขึ้นสูงมากแล้วครับ ไม่รู้ว่าจะตอกทันไหม หน้าฝน น้ำไหล บรรยากาศร่มรื่นครับ น้ำเริ่มขึ้นสูง ไม่รู้จะตอกทันหรือเปล่า นี่นะครับ หมุดที่วางไว้เพื่อตอกเสาเข็ม วางเสร็จไอ้ช่างมาตรวจอีกครั้งหนึ่ง เดี๋ยวเขาจะได้ จะได้ตอก อ่าโอเคครับ เดี๋ยวพบกันใหม่